สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ วันนี้นะคะเที่ยงครึ่งค่ะ กับสาระดีๆนะคะ แล้วก็การไลฟ์ให้คำปรึกษาตอบคำถามกับพี่กัลนมแม่นะคะ ช่องทางเพจพี่กัลนมแม่ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะ สวัสดีทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ เข้ามาแล้วกล่าวทักทายนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีสาระน่ารู้ที่เป็นคำถามที่คุณแม่ถามพี่กัลบ่อยมากอีกเช่นกันนะคะ มาฝากนะคะ วันนี้เนาะ มีคุณแม่ปักหมุดรอหลายท่านเลยนะคะ เพราะว่า เออ สวัสดีนะคะ ผู้ที่เข้ามาค่ะ คุณแม่ใหม่ๆ สวัสดีค่ะ เอ่อ มีคุณแม่หลายท่านถามพี่กัลหรือว่ามักจะกังวลเรื่องของจำนวนชั่วโมงการนอนกลางวันของลูกน้อยค่ะ ว่าลูกน้อยนอนกลางวันน้อยไปไหมนะคะ และก็อีกหนึ่งปัญหาคือเรื่องของปัญหาการนอนกลางคืนค่ะ ลูกไม่ค่อยนอนกลางคืนค่ะพี่กัลนะคะ สามสี่ เดือนแล้วทั้งทั้งที่เป็นวัยที่ต้องนอนกลางคืนแล้วกลายเป็นว่าลูกยังไม่นอนกลางคืน หรือบางครั้งลูกก็ตื่นมาร้องไห้ช่วงกลางคืนค่ะ วันนี้ค่ะ ในไลฟ์นี้พี่กัลจะบอก อืม สองประเด็นหลักคือ เอ่อ จำนวนระยะเวลาในการนอนกลางวันของเด็กแต่ละช่วงวัยนะคะ กับนะคะ การปรับเวลาในการนอนกลางวันเพื่อ เพื่อให้นอนกลางคืนดีขึ้น หรือแก้ปัญหาการนอนของลูกน้อยนะคะ ซึ่งนะคะ การปกติแล้วการแก้ปัญหาการนอนของลูกน้อยเนี่ย การปรับเวลาในการนอนกลางวันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ วันนี้พี่กัลก็จะบอกว่าจะต้องปรับเวลายังไงนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ปกติเดี๋ยวเราเท้าความกันนิดนึงนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ลูกน้อย เอ่อ ช่วงหลังสองเดือนมาแล้ว สองเดือนเนี่ย ลูกจะเริ่มปรับตัว รู้จักกลางวันกลางคืนนะคะ ที่พี่กัลบอกคือเขาจะเริ่มรู้จักกลางวันกลางคืนเนี่ยช่วง สองเดือนไปแล้วนะคะ มาค่ะ โดยคำแนะนำนะคะ ที่เราแก้ปัญหาเรื่องนอนกลางวันนะคะ เพื่อเรื่องของนอนเพื่อให้นอนกลางคืนดี ไม่ตื่นมาร้องไห้กลางคืนนะคะ เราก็คือเราก็ต้องให้ลูกรู้จักกลางวันกับกลางคืนนั่นเองค่ะ อ่า ก็คือต้องเริ่มสอนและกลางวันกลางคืนถามว่าสอนได้เมื่อไหร่คะพี่กัลก็สอนได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย ยิ่งสอนเร็วนะคะ เพราะช่วงสองเดือนเขาก็จะปรับตัวได้เร็ว ถ้าเราไม่เคยสอนเขามาก่อนเนี่ย เขาก็จะปรับตัวได้ไม่ดีนะคะ โดยวิธีการสอนให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืนคือในช่วงเช้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลูกตื่นมาแล้วนะคะ เราจะต้องปลุกลูกประมาณ เจ็ดโมงเช้านะ อ่ะ เช้า เจ็ดโมงเช้าเปิดม่านนะคะ ต้องมีกิจกรรมช่วงเช้าที่ได้รับแสงแดดค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ แสงแดดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการหลั่งให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนนะคะ เมลาโทนิน ซึ่งจะทำให้ง่วงนอนมากในตอนกลางคืน อืม ลูกที่ไม่ค่อยง่วงกลางคืนเนี่ยค่ะ ลองดูซิว่าลูกได้รับแสงแดดหรือเปล่านะคะ ก็คือต้องทำให้บ้านเนี่ยมีแสงแดดเข้า หรือว่าพาลูกออกไปเดินเล่น หน้าบ้านเพื่อรับแสงแดดบ้างนะคะ อ่านะคะ ตื่นเจ็ดโมงเช้านะ ปลุกลูกเจ็ดโมงเช้าค่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมยามเช้าที่มีการได้รับแสงแดดบ้างในแต่ละวันให้ทำแบบนี้นะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องจัดตารางเวลาการนอนของลูกให้ดีกลางวันนะคะ เพื่อจะไม่ส่งผลกระทบในช่วงกลางคืน อันนี้แหละที่พี่กัลจะมาบอกว่าแล้วลูกต้องนอนกลางวันเท่าไหร่ก็จะตอบคำถามคุณแม่ว่าลูกนอนกลางวันน้อย นอน ยี่สิบ นาทีน้อยไปไหมพี่กัล อะไรอย่างนี้ก็จะได้รู้เลยอ่ะจดเลยนะคะ จดเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่กัลไลฟ์เสร็จพี่กัลอาจจะทำตารางให้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามหน้าเพจพี่กัลไว้นะคะ จดเลยค่ะลูกแต่ละช่วงวัยต้องนอนกลางวันเท่าไหร่นะคะ ข้อมูลพี่กัลนะคะนำมาจากเอ่อ Baby is Trending Sleep นะคะเอ่อของญี่ปุ่นนะคะ อายุนะคะ สองเดือนถึงสี่เดือนนะคะ อายุสองเดือนถึงสี่เดือนนะคะ ลูกจะนอนกลางวันนะคะ ขอแบ่งเป็นสามช่วงนะคะ เอางี้ก่อน นอนกลางวันแบ่งเป็นสามช่วงคือนอนเช้านะคะ ก็คือประมาณช่วงเก้าโมงเช้านะคะ อย่าลืมนะว่าตื่นเจ็ดโมงนะคะ เก้าโมงเช้านอนกลางวันนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงเที่ยงลงไปนะคะ และนอนตอนเย็นนะคะ ช่วงก่อนห้าโมงเย็น อ่ะ มา อันนี้คือความหมายของแต่ละช่วงก่อนนะ อายุ สองถึงสี่ เดือนค่ะ นอนตอนเช้านะคะ ประมาณเก้าโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ สองถึงสี่ เดือน ลูกคุณพ่อคุณแม่นะคะ นอนช่วงเช้า หนึ่งชั่วโมงค่ะ สองถึงสี่ เดือนนะคะ นอนช่วงเที่ยงหรือนอนกลางวันนะคะ สองชั่วโมงสามสิบนาที อ่า นะคะ และนะคะ นอนช่วงเย็นคือก่อนห้าโมงเย็นเนี่ย สามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง วัยนี้ยังนอนเยอะอยู่นะคุณแม่นะคะ อันนี้นอนสามช่วงรวมกันเนาะ สามช่วงรวมกันก็ประมาณนะคะ สี่ชั่วโมง สาม สี่ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณ อ่า ประมาณนี้นะ วัยต่อไปค่ะ วัย ห้าถึงหก เดือนค่ะ ห้าถึงหก เดือน มีลูกใครไหมคะ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ลูกจะต้องนอนตอนเช้าประมาณ เก้าโมงเช้าเนี่ย หนึ่งชั่วโมง นอนกลางวันนะคะ สองชั่วโมงสามสิบนาที เท่ากับวัย สองถึงสี่ เดือนนะ และค่ะ ช่วงเย็นค่ะ ค่อยๆลดเวลานอน หมายความว่าลดลงจาก หนึ่งชั่วโมง ลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ วัย เจ็ดถึงแปด เดือน วัย เจ็ดถึงแปด เดือนวัยนี้นะคะ มีหลายคนเลยที่บอกพี่กัลว่าลูกไม่ค่อยนอนหรือนอนน้อย ฟังดีๆนะคะ วัย เจ็ดถึงแปด เดือนนอนตอนเช้าค่ะ เก้าโมงเช้านะคะ สามสิบ นาทีค่ะ อ่า คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจจะได้สบายใจแล้วแหละ เออ ทำไมลูกนอนแค่ครึ่งชั่วโมงตื่นนะคะ นอนกลางวันก็จะนานเท่าเดิม สองชั่วโมงครึ่งนะคะ และตอนเย็นค่ะนะคะ ช่วงก่อน ห้าโมงเย็นไม่นอน อ่า หมายความว่าลูกจะนอนกลางวันแค่สองช่วงแล้วนะ เหลือแค่ตอนเช้านะคะ กับช่วงกลางวันเท่านั้นนะคะ ในวัย เจ็ดถึงแปด เดือน ต่อไปวัย เก้าถึงสิบเอ็ด เดือนค่ะ นอนตอนเช้า สามสิบ นาทีเช่นกัน นอนกลางวันหรือช่วงเที่ยงประมาณ สองชั่วโมงค่ะ ตอนเย็นก่อนห้าโมงเย็นไม่นอนเพื่อให้หลับกลางคืนนะจ๊ะ วัยหนึ่งขวบถึงขวบครึ่ง นอนนะคะ ลงเรื่อยๆจนไม่นอนเลยนะคะ เหลือนอนตอนกลางวันอย่างเดียวนะคะ สองชั่วโมง ตอนเย็นไม่นอน อ่า หนึ่งขวบถึงขวบครึ่ง ขวบขึ้นนะคะ ขวบเจ็ดเดือนถึงสามขวบ ไม่นอนตอนเช้าแล้วนะคะ แล้วก็นอนกลางวันแค่สองชั่วโมง ตอนเย็นไม่นอนแล้ว อ่า อันนี้นะคะ ส่วนวัย สี่ถึงห้า ขวบมีไหม สี่ถึงห้า ขวบเนี่ยไม่นอนแล้วนะ ตอนเช้านะคะ กลางวันก็นอนน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็ตอนเย็นไม่นอน ทีนี้ค่ะ อ่ะ พอรู้จำนวนชั่วโมงแล้ว คุณแม่คุณพ่อก็เอาไป ลองดูซิว่าลูกของเราอ่ะนอนประมาณนี้ไหม แต่เกิดว่าใครนอนมากกว่านี้ แล้วมีปัญหาในการนอนกลางคืน นอนยากไม่หลับ ชอบติดเล่นหรือตื่นมาเล่นกลางคืนอย่างเงี้ย ลองดูนะคะว่ากลางวันเนี่ยนอนมากกว่าที่พี่กันบอกหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครนอนน้อยไปก็อาจจะส่งผลให้เกิด overtime baby หรือว่าลูกเหนื่อยเกินไป จากการที่นอนน้อย ยิ่งทำให้หงุดหงิดตอนกลางคืนแล้วก็นอนยากขึ้น ก็เป็นได้นะจ๊ะ อ่า ลองดูนะคะ ลองปรับกันดูนะคะ ทีนี้ค่ะอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราอยากให้ลูกนอนกลางคืนดีๆนะคะ แก้ปัญหาการนอนกลางคืนของลูกเนี่ย อย่าลืมให้ลูกมีการเคลื่อนไหวร่างกายบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลานการเดินนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกมีการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยจะมีการ หลั่งสารสื่อประสาทเรียกว่าเซราโทนินนะคะ เซราโทนินเนี่ยจะส่งผลให้ทารกสงบและก็หลับง่ายกลางคืน แสงแดดหลั่งเมลาโทนินหลับสนิทในช่วงกลางคืนง่วงเหงาหาวนอนนะคะ และนะคะเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ หลั่งสารเซโรโทนินเพื่อให้ลูก หลับง่ายหลับสงบในตอนกลางคืนเช่นกันนะคะ โดยนะคะลูกถึงแม้ลูกจะอายุไม่กี่เดือนนะคะ เราก็ชวนให้ลูกเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามสมควรตามวัยของเขานะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการนอนกลางวัน อ่า ฟังนะคะ ข้อมีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงช่วง สาม เดือนให้เข้านอนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเห็นว่าลูกง่วง อืม นะคะ แต่ถ้าอายุ สี่ เดือนขึ้นไปคำแนะนำคือควรเริ่มจะให้นอนกำหนดเวลาในการนอนนะคะ ตารางเวลาการนอนให้ดีนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนจริงๆแล้วเนาะ เราต้องกำหนดเวลาแหละ ข้อที่สองค่ะ การนอนกลางวันนะคะ ไม่ใช่ว่าให้นอนนานแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ควรปลุกเมื่อเห็นว่าลูกนอนได้ครบตามเวลาที่กำหนด เช่น สองถึงสี่ เดือนนอน สองชั่วโมงครึ่ง ควรจะตื่นได้แล้วนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ วิธีการปลุกนะคะ ก็คือจะต้อง อย่ารีบอุ้ม อาจจะใช้วิธีการแบบทำเสียงดังขึ้นมานิดนึง หรือว่าเรียกเขา หรือว่าเปิดม่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยๆไปหาเขาที่ตัวนะคะ คำแนะนำที่สาม ข้อควรปฏิบัติที่สามนะคะ ช่วงเวลาหลังห้าโมงเย็นนะคะ ไม่ควรปล่อยให้ลูกหลับ บางคนมัวแต่ทำอาหารไง หรือว่าอยากให้เพื่อจะไปทำอาหารก็เลยพยายามให้ลูกหลับ จริงๆแล้วไม่ได้นะคะ จะส่งผลต่อการนอนกลางคืนเป็นอย่างมากค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ คำแนะนำเรื่องของการนอนกลางวันว่าต้องนอนกี่ชั่วโมง และก็ปรับเวลาการนอนกลางวันของลูกตามคำแนะนำนี้นะคะ เพื่อให้ลูกนอนกลางคืนได้ดีขึ้น โอเคไหมคะ ที่พี่กัลนำมาฝาก วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ